ครับพี่น้องนี่ก็เป็นบรรยากาศ หน้าบ้านผมเองนะครับ แต่ตรงข้ามไม่ใช่นะครับ ตรงข้ามเป็นบ้าน น้องหิน นะครับ ตรงโน้นเป็นบ้านป้าลาตี ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านของ พ่อใหญ่สุนทรกับน้านิวอันนี้บ้านผมครับนี่ครับบ้านผมเป็น แม่บ้านผมอย่างนี้ครับ รอบบ้านผมอย่างนี้ครับ มีต้นสโนขึ้นรกเต็มไปหมดเลยพี่น้อง นี่ก็คือบ้าน วันที่ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ครับก็เอากันดูเอาเองนะครับ ว่าจะเป็นยังไง กับการที่ ผัก นี่เขาเรียกผักอะไรครับ นี่ครับ ยอดผักนี่กำลังขึ้น ผักอะไรเอ่ยนี่เขาเรียกผักอะไรเอ่ย เริ่มชื่อพี่น้อง เริ่มชื่อแล้วเริ่มชื่อแล้ว ต้นตะขบไม่เป็นลูกสักทีครับพี่น้อง สงสัยจะได้โค่นทิ้งแล้วครับ ตรงนี้สโน ต้นสโนป่าเฮ้ยสโนใหญ่สโนยักษ์สโนยักษ์สโนยักษ์ ลกเต็มที่เลยพี่น้อง กะว่าเมษา เดี๋ยวจะให้เตียนนะครับ เจ้าดินมาลงอยู่ครับพี่น้อง นี่นะครับ นี่หลักกระทู้นะครับหลักกระทู้ หลักเขตแดนคือตรงนี้ เขตแดนนะครับนี่เขตแดนนะครับ หลักเขตแดนตรงนี้ครับ เขตแดนบ้านผมตรงนี้ หลักกระทู้หลักนี้หลักแรก หลักแรกเลยตัวนี้ เอา หลักแรกหลักแรก นะครับ หลักแรกคือตัวนี้ กับหลักแรก ตรงนี้หลักแรกนะครับนี่หลักแรก ก็จะเอาดินมาเทสงตรงนี้ให้หมด นะครับจะทำใหม่ นี่ก็ที่ของลูกสาวคนโต ของ ดอกสโนสโนโรยลาหมดแล้วนะครับ โรยลาหมด นี่ก็หลักหมด ตรงนี้หลัก แทงไปตรงนี้นะครับ หลักจะเอ็นไปหน่อย หลักเอ็นไปหน่อยนะครับพี่น้อง ตรง โอ้ย